ครับผม ก็ สำหรับงานวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอายังเหรอ ก็ใกล้จบแล้วแหละ โอเคก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับพวกเราทั้งสองคนนะก็ ซึ้งมากกับ OPV เมื่อกี้แล้วก็ ทุกอย่างตั้งแต่ รอหน้าประตูจนถึงเข้ามาในงานครั้งนี้นะครับพวกเราก็รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆของทุกคนนะฮะรับรู้ถึงความรักแล้วก็ความห่วงใยของทุกคนนะครับผมที่ทำเพื่อพวกเราทั้งสองคนมาโดยตลอดนะฮะ1 ปีแล้วนะครับผมก็ยังเหนียวแน่นกันขนาดนี้นะฮะก็พวกเราก็ดีใจมากคุยกันอยู่สองคนตลอดนะครับว่าแบบ ก็คุยกันตลอดก็คุยคือ ก็คอยบอกกันตลอด ว่าแบบโชคดีนะพวกเราทั้งสองคนแบบโชคดีมากที่เข้ามาได้มาใน AF แล้วก็คือไม่เคยคิดเลยว่าจะมาผูกพันกันขนาดนี้ ใช่แล้วก็แบบว่า ก็ดีใจมากๆเลยเนสก็คงรู้สึกอย่างนั้นแน่นอนน้ำตาไหลไปเป็นทางหลายครั้งแล้ว ก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมสำหรับงานวันนี้นะฮะ ดีใจแล้วก็ซึ้งใจจริงๆครับผมก็ขอให้อยู่อย่างนี้ไปกันนานๆนะครับผม AF ไหนก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจพวกเราได้ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ <laughs> ไว้พูดไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ ก็ ไงดีอ่ะ อย่าเพิ่งจับจ้อง เป็นผู้หญิงอ่อนแอนะ เอานะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่เห็นไหม เล่นลูกคอตลอดเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร นะคะ ค่ะที่คอย ให้กำลังใจพวกเรา <laughs> มาตลอดนะคะ ก็ ขอโทษนะคะ พวกเราอาจจะแบบไม่ใช่ ศิลปินที่แบบ perfect อะไรแบบ ระดับสูงส่งนะคะแต่คือทุกคนก็ พร้อมที่จะ ให้การสนับสนุนตลอดเวลาเลยแล้วก็ ถึงแม้ว่าเวลามีอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยค่ะที่เราทำอะไรไม่ดีลงไปอย่างเงี้ย ก็ยังแบบ คอย ให้กำลังใจแล้วก็ไม่เคยไปไหนเลยจริงๆเชื่อว่าทุกคนจะยังอยู่ตรงนี้อยู่ ใช่ไหมคะ ค่ะ เรารู้ว่าทุกคนรักเรามาก เราสองคนก็รักทุกคนมากๆเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะจำชื่อไม่ได้ทุกคนแต่ ถ้าเดินผ่านที่ไหนถึงแม้จะจำชื่อไม่ได้เห็นก็รู้แล้วว่าเส้นคือเส้นเลือดของ BN เห็นแค่หน้าก็รู้แล้วว่า อยู่ในบ้าน BN จริงๆค่ะถึงแม้จำชื่อไม่ได้นะคะแล้วก็ สุดท้ายก็ เรา จะเป็นเด็กที่ดีของทุกคนนะคะอะไรที่ ตัวเน็ตและไบร์ททำ ผิดพลาดไปหรือไม่ได้คิดอะไรนะคะ ขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยละกันเพราะว่าเรายังเป็นเด็กอยู่เลยเนาะ ค่ะ <laughs> รักทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ยังไงอะก็ดีใจเนาะ ใช่ มันมีอะไรจะพูดเยอะเลยอะแต่พอมาถือไมค์มันลืมไปหมดเลยค่ะ มันกลายเป็นจะร้องไห้แทนคือมันตื้นตัน จริงๆยิ่งเห็น OPV ใช่ไหมเห็นแต่ จะบอกเลยละกันว่าพวกเราเนี่ยเริ่มคุยกันตั้งแต่ในบ้านแล้วตอนที่เห็นป้าย BN นะคะในวีคที่เท่าไหร่นะ ที่มาเป็นป้ายคู่เลยตอนแรกพวกเราก็แบบตกใจมากว่าแบบมาได้ยังไงเงี้ยก็ถามกันวีค2วีค3วีค4ฮะ บ้านเดียวกันไหมคะ วีค5อะค่ะสักวีคหนึ่งอะ โอเคสักวีคหนึ่ง แล้วก็เราก็เริ่มมีคนจับจ้องเราอยู่แล้วอะอะไร ไม่แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องอะไรนะคะเพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วทุกคนก็เห็นใช่ไหมคะก็เราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าออกมาโลกภายนอกจะเป็นยังไงบ้างแต่พอออกมาแล้วเราได้มาเห็นทุกคนแบบ คือเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาแบบให้กำลังใจเยอะขนาดนี้จริงๆค่ะคือ อย่างที่พวกเราเป็นเด็กต่างจังหวัดแบบธรรมดาสองคน ถ้าไม่ได้มาประกวด AF เนี่ยแล้วก็ ไม่ได้มีทุกคนสนับสนุนจนถึง5คนสุดท้ายเนี่ยก็ ไม่มีวันนี้นะคะทุกคนก็จะทำ วกไปวนมาอยู่แค่นี้ค่ะจะทำให้ดีที่สุด <laughs> จะทำทุกวันนี้จะทำทุกวินาทีนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะ พูดอะไรไหม
เรื่องเดิมไหม <laughs> เหมือนเดิม ก็ปิดงานแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมาก กลับบ้านดีๆรอส่งก่อนถ่ายรูปก่อนโอเคไหม เดี๋ยวเราต้องถ่ายหมู่กันสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกตากล้องเนี่ยต้องเข้ามาด้วย ตั้งกล้องไว้ ให้แค่คนเดียว ส่วนใหญ่นี่ถ่ายรวมแล้วจะชอบ แยกออกไปถ่ายกันเองอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายกันเองเป็นกี่คน ถ้า 2-3 คนไม่ว่านี่โอ้โห ออกไปถ่ายนี่10 กว่าคนเนี่ยมันเสียดายออกมาภาพไม่สวยมันไม่เยอะ โอเคไหมต้องเข้ามาให้เต็มนะ ครับผมนี่ปุ๋ยฮะ เดี๋ยวจะมีการ จับรางวัลนะครับ ว่า จับรางวัลให้แฟนคลับนะครับผู้โชคดีในวันนี้ มางานบุญแล้วยังได้ของกลับบ้านนะ คุ้มมากๆเลย ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะฮะก็ต้องขอบคุณ ผู้ร่วมงานทุกคนขอบคุณไปแล้วนะฮะแฟนคลับทุกคนที่สำคัญขาดไม่ได้ต้องขอบคุณพวกพี่ๆสตาฟบ้าน BM ทุกคนมากเลยนะครับวันนี้ ไม่มีพี่ทุกๆคนไม่มีพี่เหล่านี้นะฮะงานจะไม่เกิดแน่นอนบ้านจะไม่โตขึ้นขนาดนี้แน่นอนตังค์จะไม่มีเก็บแน่นอนนะครับอย่างที่พี่เขาบอกไว้แล้วก็ขอบคุณทางครูก้องด้วย ขอบคุณมากนะครับที่ เลือด BM เต็มๆเลยครับ แฟนพันธุ์แท้นะครับ57เอาอันนี้ขอบคุณ
ค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนายใหญ่ของเรานะคะบริษัททูแฟนเอเชียนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่แต๊กด้วยค่ะ ที่มาดูแลพวกหนูสองคนในวันนี้นะคะ แล้วก็บริษัทจะผลิตผลงานดีๆต่อมาให้พวกคุณได้อุดหนุนตลอดไปค่ะ
ขอพูดอีกนิดนึงนะคะ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ ต้องบอกว่า ขอขอบคุณทีมงานเก่าบ้าน BM ด้วยนะคะที่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วเรามาสานต่อนะคะขอบคุณบ้านไบรท์เพื่อนบ้านที่แสนดี ขอบคุณ บ้านลังนกเพื่อนบ้านที่แสนดีของเราเหมือนกัน ต้องบอกว่าเราพยายามที่จะรวมสามบ้านให้เป็นหนึ่งให้ได้ แล้วก็เราจะ ลบสถิติของ AF ทั้งหมดที่ว่าบ้านคู่อยู่คู่กับบ้านเดี่ยวไม่ได้ ทุกอย่างมันจะไม่สำเร็จเลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนของทุกๆคน ทุกๆบ้านจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วมีขอเป็นตัวแทนของทีมงานทั้งหมด ขอบคุณกราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคน และที่สำคัญที่สุดขอบคุณทีมงานที่ทั้ง 13 คนที่เราต่อสู้กันมาตลอด ไม่ว่าจะโดนกระแสอะไรก็ตามที่มันมีขึ้นมาเยอะแยะมากมายตั้งแต่เราทำงานขึ้นมา ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือ